คุณผู้ชมครับสำหรับแฟนคลับกิเลนผยองที่รอจะชมเกมการแข่งขันของสโมสร SCG Muangthong United นะครับในทัวร์นาเมนต์ช่วงปรีซีซั่นนะฮะวันพุธนี้นะครับได้เจอกันแล้วนะครับในฟุตบอลรายการ Leo Pre-Season 2019 นะครับซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งสโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกไปเยือนสมุทรสาคร FC ที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเอาชนะทีม BG ปทุมธานีหรือบางกอกกลาส FC เดิมมาได้2-1 ณ สนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็แฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนที่อยู่ในย่านจังหวัดสมุทรสาครก็เรียนเชิญไปให้กำลังใจกันด้วยนะฮะ แอดก็กลัวว่าที่นั่งจะเต็มนะครับเพราะว่าสนามแห่งนี้จุได้ 3,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับกลายเป็นว่าใครอยู่ใกล้ๆสะดวกใกล้ๆก็เรียนเชิญไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราได้นะฮะ SCG Muangthong United คือแชมป์เก่าในรายการนี้นะครับสำหรับ Leo Pre-Season นะครับก็เคยได้แชมป์ Leo Pre-Season มาแล้ว 2 สมัยด้วยกัน ซึ่งครั้งนี้นะครับทาง Leo เองจัดทัวร์นาเมนต์ใหญ่ขึ้นนะครับได้มีการเชิญทีมจากต่างประเทศมาแข่งขันด้วยก็ทำให้เกมการแข่งขันสนุกเพิ่มมากขึ้นแหละครับโดยเฉพาะถ้าเกิดสโมสร SCG Muangthong United บุกไปเอาชนะทีมสมุทรสาคร FC มาได้นะครับนัดหน้าเนี่ยจะเตะที่ SCG Stadium พบกับทีมฮานอยนะครับซึ่งฮานอยเองก็มี SCG เป็นสปอนเซอร์ด้วยเช่นกันนั่นเองโอ้น่าดูไหมล่ะครับแต่ว่าต้องเอาด่านแรกให้ได้ก่อนนะฮะในการที่จะบุกไปเยือนสมุทรสาคร FC เพราะนี่คือทีมที่เอาชนะทีม BG ปทุมธานีมาได้2-1 หลังจากที่โดนนำไปก่อน1-0 ก่อนที่จะมารัวแซงในครึ่งเวลาหลังนะฮะ ก่อนหน้านี้สโมสรกิเลนผยองไปเปลี่ยนบรรยากาศการฝึกซ้อม 6 วันเต็มๆที่แคมป์ SCG ท่าหลวงจังหวัดสระบุรีนะครับก็ได้ในเรื่องของฟิตเนสเพิ่มมากขึ้นความเข้าใจแท็กติกเพิ่มมากขึ้นความสัมพันธ์ภายในทีมเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการลงทีมกันเองที่แคมป์ SCG มาแล้วด้วยนะฮะก็น่าจะเป็นการเตรียมความพร้อมไปได้ใน 1 ระดับนะครับแต่ในส่วนของความฟิตที่จะฟิต 100% เลยนะโค้ชเบ๊เคยบอกกับเมืองทองทีวีว่าต้องการที่จะให้สภาพร่างกายไปฟิตและพีคที่สุดในช่วงก่อนเกมการแข่งขันไทยลีกจะเริ่มต้นขึ้นสัก1สัปดาห์นั่นเองนะครับเป็น timing ที่เหมาะสมเหมาะเจาะพอดิบพอดีในการที่จะออกเริ่มสตาร์ทโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกและอย่างลีโอ pre-season เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการค้นหานักเตะตัวผู้เล่นที่จะใช้ในเกมไทยลีกนั่นเองนะครับทัวร์นาเมนต์ดีๆแบบนี้โค้ชเบ๊จำเป็นจะต้องลองเทคนิคลองตัวผู้เล่นให้เยอะที่สุดแหละครับ ก็เดี๋ยวยังไงแล้ววันพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตในเรื่องของตัวผู้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับว่าใครมีการบาดเจ็บใครที่สามารถเล่นฟุตบอลในรายการนี้ได้นะฮะแต่วันนี้นะครับเมืองทองทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับโค้ชเบ๊ไพโรจน์นะครับ ซึ่งโค้ชเบ๊เองก็ได้นั่งดูเกมการแข่งขันระหว่างสมุทรสาคร FC กับ BG ปทุมธานีมาแล้วด้วยเช่นกันในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสิ่งที่โค้ชเบ๊ห่วงเลยก็คือพื้นสนามนะครับที่อาจจะทำให้นักเตะมีการบาดเจ็บซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยล่ะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เบ๊กันดีกว่านะฮะ
ลีโอครับได้ทราบแล้วว่าต้องเจอสมุทรสาครนะครับ ดีกว่าเจอบางกอกกลาสหรือเปล่าครับพี่เบ
จริงๆลีโอครับเนี่ยเราก็อยากไปลองเหมือนกับมาลองทีมดูก่อนช่วงดูว่าไอ้ที่เราผ่านมาเป็นไงแนวโน้มทีมเป็นไงลองที่ซ้อมมาลองใช้ดูหน่อย ถามว่าเจอสมุทรสาครดีกว่า BG ไหมสิ่งที่ผมอยากได้จริงๆผมอยากได้ทีมที่ สภาพสนามที่มันวัดผลได้นะ มันวัดผลการเล่นได้อะไรได้แต่ว่า ทาง สนามของสมุทรสาครก็อาจจะมีสภาพสนามที่ยังไม่ 100%
ครับ
อันนั้นกังวลเรื่องแม้กระทั่งเรื่องการบาดเจ็บด้วยอะไรด้วย
ครับ
แล้วก็เรื่องเขาเรียกอะไรอารมณ์ในการเล่นนะ
อืม
คือโอเคแล้วนักฟุตบอลทุกคนมันต้องพร้อมที่จะลงสนามทุกสนามอยู่แล้ว แต่ว่าการเจอสนามแบบนั้นมันต้อง บิวอารมณ์ที่มันถึงจุดจริงๆถึงจะพร้อมอะไรเงี้ยก็ยอมรับว่า จริงๆถ้ามาเตะบีจีก็จะดีกว่า
ครับผม พี่เบสต้องการจะทดลองนักเตะทดลองผู้เล่นไหมฮะอาจจะมีการ rotation ครึ่งแรกครึ่งหลังไหมครับเพราะเห็นรายการนี้แต่ละทีมนี่ก็โอ้โหเปลี่ยนกัน 7-8 คนเลย
อ๋อมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมัน
ครับ
รายการนี้ถามว่าการชนะแล้วมันมีขวัญกำลังใจไหมก็พอมีบ้างแต่ว่า
ครับ
เป้าหมายจริงๆของรายการนี้เขาต้องการให้แต่ละทีมได้มาทดสอบผู้เล่นได้มาทดสอบระบบมากกว่า เป็นอันดับแรกเลยไอ้ผลการแข่งขันอาจจะเป็น ประเด็นรองลงมาด้วยประมาณนั้นนะครับ
พี่เบก็เป็นงานแรกที่จะได้เล่นโชว์กองเชียร์ SCG Muangthong United ก็อยากให้ไปกันที่สมุทรสาครกันเยอะๆใช่ไหมฮะ
ครับครับ ก็ลองไปดูครับว่า นักบอลใหม่ๆเราน้องๆใหม่ๆมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
แม่ก็ต้องบอกว่าทีมสมุทรสาคร FC นะครับมีนักเตะทีมชาติเมียนมาอยู่ในทีมหลายต่อหลายคนเลยนะครับและในย่านเมืองสมุทรสาครเองนะครับก็มีชาวเมียนมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับและการไปเยือนของซูเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของประเทศอย่างอองตูเนี่ยฮะน่าจะเรียกแฟนคลับแฟนบอลชาวเมียนมาเข้ามาชมที่สนามกีฬาจังหวัดสมุทรสาครได้เยอะมากโขเลยทีเดียวเสียดายที่ความจุเพียงแค่ 3,000 กว่าคนเท่านั้นเองก็ลุ้นกันนะครับว่าฟุตบอลเตะกลางสัปดาห์ 3,000 คนเนี่ยจะเต็มสนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาครหรือไม่นะฮะ แฟนคลับกิเลนผยองคนไหนที่พลาดไม่ได้ไปให้กำลังใจที่จังหวัดสมุทรสาครก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดทาง True for You กลับมาให้ชมกันทั่วประเทศได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดเราคว้าชัยชนะได้นะฮะ เราจะกลับมาเล่นที่ SCG Stadium ก็จะพบกับทีม ฮานอย FC นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบิ๊กทีมของเวียดนาม และก็มีสปอนเซอร์เป็น SCG เช่นเดียวกับสโมสร SCG Muangthong United นะฮะ แต่ว่าเอาด่านแรกให้ได้ก่อนนะครับ กับการบุกมาเยือนสมุทรสาคร FC ที่จะถึงนี้ครับ